วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดู patch note ประจำเดือนเมษายนกันครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจรอเราอยู่บ้างใน Ragnarok M Classic ครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ฟาร์ม 24 ชั่วโมง สบายๆ แบตไม่ร้อน เน็ตไม่หมด ต้อง Ldcloud แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่ลื่นที่สุด ราคาดีที่สุด โหลดเลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Official เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับใน patch note ตัวนี้เนี่ยก็คือการเปิด Guild War ซีซั่น1นั่นเองนะครับผมรอบนี้เราก็จะมีการเล่น Guild War แบบเป็นซีซั่นรูปแบบการเล่นหลักๆ ก็เหมือนเดิม แต่แค่อาจจะมีเรื่องของการคิดคำนวณคะแนนหรือว่ารางวัลที่แตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งทุกคนนะครับสามารถอ่านได้ในเกมเลยนะครับ โดยที่เข้าที่เมนูกิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Guild Battle นะตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีบอกเลยนะครับผมว่าวิธีการเล่นซีซั่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงของรางวัลต่างๆ ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ จะมีพวก Colorful Crystal Chip ด้วยนะครับ เป็นตัวของบัตรอวยพรใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็พวกสัตว์ขี่อะไรต่างๆ ก็จะมีด้วยสำหรับใครที่ยึดบ้านได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ทำกิลนะครับ แนะนำว่าให้ลองมาอ่าน detail ต่างๆ ตรงนี้ดูนะครับ จะได้ทำความเข้าใจก่อนที่ซีซั่นจะเปิดนั่นเองนะครับ ซึ่งซีซั่นนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนนะครับ ก็ช่วงสงกรานต์พอดีเลยนั่นเองนะ แล้วก็มีระยะเวลาทั้งหมด 6 สัปดาห์นะครับ ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับ รวมคะแนน 4 ครั้งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาไปแข่งขันกันต่ออะไรประมาณนี้เนาะหรือใครที่เคยเล่นของ Eternal Love มาก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะผมว่า Guild Battle เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะมาถึงกิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นอีกหนึ่งกิจครับ เพราะว่าจะมาตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมนะครับ กิจกรรมนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมให้เราไปลง dungeon บุกรุกโกลาหลต่างโลกตัวนี้นะครับผมซึ่งจะลงได้ตั้งแต่เลเวล 40 ขึ้นไปนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราลงผ่านปั๊บนะครับ เราจะได้ของ 3 อย่างแน่นอนครับ ก็คือหินออติงใหญ่ที่แทนของบอสได้ 1 ก้อน หีบเลือดเกาะ 1 อันนะครับผม แล้วก็โมล่าโกคอย 2-4 เม็ดนั่นเองนะครับ และยังมีโอกาสได้กล่องภาพ mvp นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Blueprint Blueprint บอสนะครับ อาจจะสุ่มหรืออะไรก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้ครับ Bart การ์ดนะครับผม ตัวนี้คือการ์ดที่แรง มากๆนะครับใครที่ชอบ damage แรงๆนะครับต้องใบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็จะมีอยู่นี่เลยนะครับมันคือการ์ดใบนี้ครับเป็นการ์ดที่ใส่ส่วนหัวนะครับและบวก All Stat 5 ครับและยังบวก skill damage 5% นะครับเท่านั้นไม่พอครับถ้าเกิดว่าเราตีเป้าหมายนะครับที่เลือดมากกว่า 50% นะครับจะทำ damage เพิ่มเติมอีก 5% นะครับผมและถ้าเกิดว่าเรามี 2 ใบล่ะถ้าเราฝากสมุดนะครับตีเป้าหมายที่เลือดต่ำกว่า 50% แรงขึ้น 5% นะครับเพราะฉะนั้นอาชีพต่างๆที่เป็นสาย skill นะครับการ์ดใบนี้นะครับจะ boost damage ให้คุณได้อย่างเยอะเลยนะครับตีบอสก็ได้นะครับเพราะว่าตีบอสเลือดบอสมากกว่า 50% ก็แรงถ้าเรามี 2 ใบเลือดต่ำกว่า 50% ก็แรงนะครับเพราะฉะนั้นใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีการปลด ATK ด้วย 12 นะครับและดูราคาตอนนี้ครับก็เกือบ 700 ล้านนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่กำลังจะมาแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาเร็วมากนะครับทุกคนมันมาเร็วโคตรๆแล้วมันตาม patch จีนทันแล้วนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่มาพร้อมกันเลยนะครับในวันที่ 31 มีนานะครับท้าสู้ต่างโลกนั่นเองครับกิจกรรมนี้นะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับที่เลเวลมากกว่า 25 เนี่ยได้ไปลงดันบอสนะครับ1ครั้ง 3 ครั้ง 5 ครั้ง 10 ครั้งนะครับลงปั๊บนะฮะก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับอ่ะถ้าอ่านอาจจะไม่เห็นเป็นภาพเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟจีนนี่เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแบบนี้ให้เราลงนะครับแล้วเราก็จะได้พวก Sky Fire Shard ได้พวกโนแลนแถมยังได้แกรมคริสตัลแล้วก็ยังมีโนแลนแบบลดราคา 20% ให้ซื้อ 10 ครั้งด้วยนั่นเองนะครับผมแต่อันนี้ผมลองทำ quest ดูอันหนึ่งแล้วเนี่ยไม่มีแพ็คเด้งมานะไม่แน่ใจว่าของเราจะมีแพ็คเด้งมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับที่มาในบ้านเราคือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับอ่ะต่อมาครับอันนี้ครับสังเคราะห์การ์ด MVP จำกัดเวลานะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราสุ่มการ์ดบอสนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเป็นภาพเลยดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับก็คือง่ายๆเลยมาที่ King Polling และเลือกหัวข้อที่ 3 ปั๊บจะเป็นตัวนี้ครับ คือมันคือ rate up การ์ดนั่นแหละครับแต่ว่าจะเป็น rate up ของการ์ด Bart นั่นเองนะครับใครที่อยากได้ 2 ใบนะครับทั้งใส่เองแล้วก็ฝากสมุดก็เตรียมตัวแกรมคริสตัลไว้เลย 24 เม็ดครับทุกคน นะฮะอันนี้ก็เหมือนกับตอนมิสเทสเลยนะครับสุ่ม 2 ครั้งนะฮะคุณก็จะการันตีได้นะครับแต่ว่าตัวของไอ้ Bart นะครับมันก็โอกาส 50% เหมือนกันนะครับสำหรับใบแรกนะถ้าเกิดว่าเราดวงซวยๆเราอาจจะต้องเตรียมแกรมคริสตัลถึง 48 ใบเพื่อเอา 2 ใบนะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะแต่ผมเชื่อว่าใบนี้เนี่ยคนน่าจะเปิดกันเยอะเพราะว่ามันเป็นการ์ด damage ที่มันค่อนข้างแรงแล้วก็มีประสิทธิภาพกับสาย skill นะครับแต่สายตีธรรมดาอาจจะ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ใบนี้นะครับสาย skill จะค่อนข้างเหมาะเลยนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับบันทึกนักผจญภัยก๊อบบินนะครับผมอันนี้ก็คือในช่วงกิจกรรมนะครับผมเมื่อทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็จะได้รับ EXP มาอัพเลเวลบันทึกผจญภัยนะอันนี้ก็ detail ค่อนข้างน้อยนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมชิลๆที่จะมาในวันที่ 1 เมษายนนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีของขวัญแห่งมิติคู่ขนานด้วยนะครับเลเวล25 ขึ้นไปนะครับก็ ไปรับรูปโปรไฟล์ฟรีๆได้เลยนะครับในวันที่ 1 เมษายนก็เป็นกิจกรรมเล็กๆครับพวกนี้นะครับแล้วก็วันที่ 4 ครับวันที่4นะครับจะมีกิจกรรมรำลึกแห่งดอกไม้นะครับผมไปจนถึง ต้นเดือนหน้าต้นเดือนพฤษภาเลยนะครับก็จะเป็นอารมณ์เหมือนให้เราไปฟังนะครับ quest กวีแล้วก็ทำ quest อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลเป็นพวกโนแลนการ์ดนะครับผมอะไรพวกนี้แล้วก็มีตัวของขวด stamina ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นกิจกรรมแจกของนั่นแหละนะครับกิจกรรมต่อมานะครับมาวันที่ 4 เช่นเดียวกันนะครับก็คือกิจกรรมของขวัญของแม่ค้าลึกลับนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือจะให้เราเอาแกรมคริสตัลเนี่ยไปซื้อนะครับเป็นพวกกล่องแล้วก็ไปซื้อเป็นตัวของ skin อาวุธนั่นเองนะครับซึ่งผมเคยได้รีวิวไว้แล้วนะมันจะเป็นกิจกรรมตัวนี้ในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองนะครับก็คืออันแรกเนี่ยมันจะให้เราซื้อกล่องนะครับอันที่2เนี่ยมันจะให้เราใช้แกรมคริสตัล2อันเนี่ยมาแลกเป็น skin อาวุธนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็เป็น skin อาวุธเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีท่าแบบ finish ด้วยก็คือเหมือนเวลาเราสังหารใครได้เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นบนหัวอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าในเซิร์ฟจีนเนี่ยผมก็มีตัวของแฟชั่นให้ดูอยู่นะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันว่าแฟชั่นเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเนาะต้องบอกเลยว่าแฟชั่นนี้เนี่ยอาจจะถูกใจสาวๆหลายๆคนเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ารักมากนี่เป็นไงอันนี้เป็นคาถานะอันนี้เป็นคาถาผมมี2แบบเลยของอาชีพอื่นเนี่ยผมไม่ได้แลกมานะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูในคลิปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมฮะผมก็มีการเลื่อนให้ดูอยู่นะอันนี้ก็บอกเลยว่ามุ้งมิ้งจัดๆนะครับใครที่เป็นสายหวานนะครับก็พลาดไม่ได้ครับเอาแล้วไอ้กล่องตัวแรกนี่มันคืออะไรครับกล่องตัวแรกนะครับมันจะเป็นกล่องที่สามารถเปิดได้ในทุกๆวันนะครับพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยเปิดครั้งแรกก็จะได้ Playing Card เปิดครั้งที่2ก็จะได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 10 ก็จะได้แกมคริสตัลคืนมาด้วยนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นกล่องที่คุ้มอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะได้เปิดกันอย่างแน่นอนนะครับมาครับงานฉลองฤดูใบไม้ผลินะครับจะตามมาในวันที่ 7 เมษายนนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยไปทำ quest นะครับงานเฉลิมฉลองกอบบินนะครับผมแล้วก็ทำภารกิจทั้งหมด 5 วันติดต่อกันนะครับก็จะได้ของเป็นเซนนี 100,000 แล้วก็กล่องของขวัญห้าวหาญนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแบบมีโอกาสได้เฟืองทองได้การ์ด playing card อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำครบ 5 วันจะได้ playing card แบบเลือกได้ 2 อันด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมเดิน quest ชิลๆให้ทุกคนได้รับของฟรีๆกันนะครับและมากันต่อเนื่องครับกับ MVP Rate Up รอบหน้านะครับก็จะเป็นการ์ด Drake นั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่อยากจะได้การ์ด Drake นะครับใครที่หาค่าตีขนาดใหญ่จะไปทำ Drake ดาวนะครับโอกาสของคุณมาแล้วนะครับเริ่มวันที่ 10 เมษาไปจนถึงวันที่ 25 เมษายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการันตีการ์ด Drake นั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาครับก็จะเป็นอวยพร Holy Water นะครับมาต่อในวันที่ 11 เลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับแค่ให้เราไป login ครบ 7 วันครับแล้วก็ได้ของฟรีๆนะครับง่ายมากๆครับแต่ยังไม่หมดครับสำหรับวันที่ 11 นะครับจะมีน้ำแห่งความตั้งใจเดิมนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจนะครับก็คือในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยใครที่เลเวลมากกว่า 25 ก็ไปหา NPC ที่ชื่อโกโก้นะครับที่พอนเทรานะครับเพื่อรับภารกิจนะครับแล้วก็ทำตามคำขอของไอตัว NPC เนี่ยสำเร็จมันจะได้เป็นตัวชามน้ำมานะครับแล้วก็ไอชามน้ำเนี่ยมันสามารถกดใช้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับและทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้รับกล่องสมบัตินั่นเองนะครับซึ่งไอ้กล่องสมบัติเนี่ยครับมันก็จะเป็นไอเทมที่เราจะได้รับแค่ 1 ชิ้นต่อวันเท่านั้นนะครับผมตรงนี้เขามีเขียนทิปให้ด้วยนะครับก็คือมีทั้งหมด 7 ภารกิจต่อเนื่องจะแจกภารกิจ 7 วันต่อเนื่องตามเวลาเซิร์ฟเวอร์ถ้าผู้เล่นไม่ได้ทำภารกิจในวันเดียวกับวันที่แจกภารกิจก็จะสามารถทำภารกิจที่แจกแล้วได้ตามลำดับไปด้วยนะครับผมสมมุติว่าอะไรครับสมมุติว่าวันแรกผมไม่ได้ทำนะครับแต่วันที่2เนี่ยผมเพิ่งมาทำผมก็จะทำได้ทั้งของวันแรกแล้วก็วันที่2แล้วข้อ2เนี่ยเขาบอกว่ากิจกรรมนี้เป็นภารกิจจำกัดบัญชีนะครับความหมายก็คือทำได้แค่ตัวละครตัวเดียวประมาณนั้นครับและยังไม่หมดครับวันที่ 11 ยังมี Holy Water Fashion Week อีกนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมาควบคู่กันเลยนะครับในช่วงกิจกรรมก็ไปหา NPC ตัวเดิมเลยนะครับเขาจะมีการเอา skin หลากหลายมาขายให้เรานะครับผมแล้วก็เอาไอ้พวกหยดน้ำแห่งความตั้งใจจาก quest ที่แล้วบวกกับเงินเซนนีนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาซื้อของได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่งว่าแฟชั่นต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับและต่อกันเลยนะครับกับวันที่ 14 เมษายนเนี่ยก็จะมีก๊อบลินจอมป่วนมาครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราทำ quest เหมือนเดิมครับแล้วก็แจกของกันไป 5 วันชิวๆนะครับแจกเซนนี 100,000 แล้วก็แจกกล่องนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เอาไปเปิดกันได้นะครับง่ายๆเลยแจกของนะครับต่อกันเลยนะครับ 21 เมษายนนะครับ Goblin Treasure นะครับตัวนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยไปที่พรเทราเพื่อเข้ากิจนะครับแล้วก็ไปตามแผนที่ที่เขากำหนดไว้นะครับเพื่อไปหาสมบัตินั่นเองนะครับพอหาเสร็จปุ๊บก็ได้เงิน 100,000 ครับแล้วก็ได้กล่องนะครับคือง่ายๆครับของรางวัลเนี่ยมันเหมือนกับกิจก่อนหน้านี้เลยครับแค่เปลี่ยนจากรูปแบบของการทำ quest เนี่ยไปหาสมบัติแทนเท่านั้นครับและตบท้ายกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือบริจาคงานฉลองวันที่ 24 เมษายนครับอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการให้เราเนี่ยไปบริจาคกลางพรเหมือนเดิมครับไปบริจาคบริจาคบริจาคนะครับแล้วก็ได้กล่องของขวัญนั่นเองนะครับก็เติบโตกันไปนะครับแล้วก็ทำได้ 10 ครั้งนะครับก็กิจกรรมนี้ก็เคยมีมาแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะคุ้นเป็นอย่างดีนะครับซึ่งใครที่กำลังหาของขายเนี่ยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คุณอาจจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษเพราะว่าเวลามันมีขยะอะไรต่างๆมาลงนะครับช่วงนั้นเนี่ยขยะชิ้นนั้นก็จะ ราคาขึ้นหรือติดประมูลแล้วก็ขายดีด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะฟาร์มขยะต่างๆที่มีโอกาสจะมารอไว้ก่อนได้เลยนะครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็น patch note ทั้งหมดที่ทางเกม Ragnarok M Classic Official ได้ปล่อยออกมานั่นเองนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับ patch note เดือนเมษายนนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูละกันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับการแข่งขัน 6v6 ทัวร์นาเมนต์เนี่ยได้เลื่อนไปแล้วนะครับเป็นวันที่ 19 เมษายนนะครับเนื่องจากมีข่าวของแผ่นดินไหวของประเทศไทยเนี่ยแหละฮะเขาเลยทำการเลื่อนตรงนี้ออกไปนะครับไปแข่งวันที่ 19 เมษายนเลยครับก็ทั้งหมดของคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถือว่ามาแจ้งข่าวสำหรับผู้ที่เล่น ROM Classic กันอยู่นั่นเองครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม ROM Classic ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ